สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยริมอีกตัว สีแดงขยับเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินสวนกลับขึ้นไป สีขาวจึงโจมตีเข้ากลางกระดาน สีขาวจึงขยับเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปผูก สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเดินเรือคู่ สีแดงครับผมเป็นฝ่ายเริ่มกินก่อน สีขาวกินโต้ตอบเฉยๆ ฝั่งสีแดงก็ขยับเรือ สีขาวทำท่าจะซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงซ้อนเรือก่อน สีขาวจึงขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือกดขุนครับ ฝั่งสีแดงหลบตากด สีแดงครับผม กินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน สีแดงเอาเม็ดกินเม็ด สีขาวใช้โคนกินกลับออกมา สีแดงขยับม้า สีขาวซ้อนเรือ สีแดงขยับโคน สีขาวดันโคนขึ้นมาไล่ม้า สีแดงจึงใช้โคนอีกตัวกิน สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเอาม้าบุก สีแดงจึงใช้เรือไปผูกเบี้ย สีขาวดันโคนเข้ามา สีแดงจึงกินตัดเรือ สีแดงครับผม ถอยกลับไปกินโคน สีขาว กิน สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงขยับเรือมากันไม่ให้โดนรุก สีขาวดึงเรือมาสุดกระดาน สีแดงถอยม้า สีขาวจับกินม้า ม้าแดงกระโดดหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงจึงกินม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงถามต่อ สีขาวรับแลก สีแดงกินรุก สีขาวใช้ขุน สีแดงขยับม้า สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ยออกไป สีขาวกิน สีแดงขยับม้าหลบ สีขาวบุกเข้าหาขุนแดง สีแดงขยับม้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเดินม้าเข้ามา สีขาวขยับม้าเช่นกัน สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงขยับม้า สีขาวเดินม้า สีแดงขยับขุน สีขาวถอยเบี้ยหงาย สีแดงจึงใช้ม้าตีรุก สีขาวชิดม้า สีแดงหลบ สีขาวตาม สีแดงครับ เอาม้าเข้ามุม สีขาวกินแลก สีแดงใช้ขุน สีขาวบีบพื้นที่ สีแดงขยับขุน สีขาวใช้เบี้ยมากัน ฝั่งสีแดงต้องเดินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงกิน รุก จน